ลุ้นความมันกันต่อนะครับในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมครับที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงวิทยานะครับ ธานินคอมมิวนิเคชั่นร่วมกับกาแล็กซี่นะครับในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันครับยอดมวยสถานโลกไปดูผลงานของทองสิทธิ์หลวงพ่อพูนสู้กับนักมวยต่างชาติโดยมีท่านผอ.สมพรอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงครับเป็นประธานจัดการแข่งขันคุณลบบุรีสังลาครับเป็นประธานร่วมนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละอ่อนะครับวันที่สิบห้าไปเจอกันที่น้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษเดินทางมาถึงคู่ที่สามครับคุณเดชครับ
ครับผมคู่ที่สามของรายการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกนักอีกนักชกหนึ่งครับที่เป็นมวยสร้างของทาง Galaxy Boxing Promotion ครับเด่นนภาตาใบห่อนะครับก็ดีกรีนี้ก็เคยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นที่เมียนมามาแล้วนะครับก็มา turn pro ชกอาชีพได้ รุ่นรุ่นหลังฉัตรเพชรอยู่นิดนึงครับไฟนี้นี่เจอกับนักมวยต่างชาตินะครับอีวานสคีนะครับ
ครับ
คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์กำหนดหกยกครับ ก็สองคู่แรกที่ผ่านไปนะครับสิริมงคลน็อกยกสามครับเช่นเดียวกับฉัตรเพชรครับป้องกันแชมป์พาบาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ก็น็อกทอมมี่เซรานไปในยกที่สาม
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีดรอนันต์เมฆสวรรค์ครับรายนี้คนที่เคยสร้างเทควันโดยุคแรกๆมาเหมือนกันครับโรงเรียนนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของกีฬาเทควันโดครับ ชกมันนะครับรายนี้ทางด้านกางเกงสีเหลืองแถบแดง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเภทเปิดเกมนะครับทางด้านของเด่นนภาตาใบห่อ วันนี้คุณอักษราลูกชายของเฮียตีมา มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้เองเลยครับใส่สีเสื้อตาใบห่อจะด้วยอ่ะหัวโขกแล้วครับคุณสุเดชครับแตกหรือเปล่าครับโอ้ยเอานวมปิดหน้าปิดตาเลยครับ
ครับผม ก็ ยังยังยังแค่ช้ำๆกัน
แม่ ซ้ายกับขวาอย่างว่าครับ
อืม ครับผมก็ปะทะกันนิดหน่อยครับศีรษะชนกัน มวยซ้ายกับมวยขวาครับเด่นนภานี่ซ้ายครับอีวานนี่ขวาครับจังหวะปะทะกันมี แหมตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียว ก่อนหน้าจะได้ชิงแชมป์สถาบันภูมิภาคในเร็วๆนี้ครับสำหรับทางเด่นนภาครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับการทำมวยสากลอาชีพครับ ก็ต้องคว้าแชมป์ในระดับภูมิภาคก่อนครับถึงจะขึ้นไปลุ้นในแชมป์สถาบันหลัก
พูดง่ายๆว่าเป็นไอ้หนุ่มแทททูดวงใหม่ครับ <laughs> เป็นนักมวยที่ครบเครื่องครับเด็กคนนี้เป็นมวยซ้ายธรรมชาติอาวุธใช้ได้ครับ
ครับ ก็
ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์แค่นั้นเองครับ
เมื่อปีที่แล้วยังต่อยหนึ่งร้อยสิบสองครับปีนี้ขยับมาหนึ่งร้อยสิบห้าครับก็เพิ่มตามอายุนะครับอายุเริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นครับน้ำหนักก็ต้องขยับขึ้นตามสภาพร่างกาย ก็ดูแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าน่าจะอยู่ยาวครับน่าจะชิงแชมป์ในตราบในในรุ่นนี้ครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เอาละครับพยายามจะ ออกหมัดหนึ่งสองสามครับ อีวานคี
คู่ต่อสู้นั้นกระดูกแข็งโป๊กครับคุณสุเดชประสบการณ์ชั่วโมงบินบนสังเวียนเลือดนั้นเหนือกว่าเด่นนภาตาใบห่อแน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับโอ้โหนี่มังกรเต็มหลังเลยครับเด่นนภา
ปลายยกแรกครับ โอ้โห
ล้วง
ตัดขวาเน้นๆเลยครับ อ้าวครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาดูภาพช้าผลงานของทั้งคู่นะครับดูจังหวะตัดชายโครงของเด่นนภาครับ มีสวนมีโต้ตลอดนะครับยกที่สองครับขอบคุณไทยเฮาส์รังนกไทยเชียงใหม่ครับ เปิดสาขาย่อยที่สามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับตรงข้ามตมศพลวก ริมแม่น้ำโขงนะครับขอบคุณวันแมนคอฟฟี่ครับขอบคุณยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้ตาหมอเสงดรบางออนเบญจาธิกุลครับคุณพิชัยกิจอิทธิโสมเกาหลีตังกูจับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาคุณมานพสวัสดีไทยเฮาส์รังนกไทยลานาเฮิร์บจังหวัดเชียงใหม่ยาดมเชียงเชียงเสือสิบเอ็ดตัวครับ
เอาละครับมาชมกันต่อครับยกที่สองครับการชกอุ่นเครื่องครับของเด่นนภาตราใบห่อครับกับอีวานคี นักชกอินโดนีเซียครับ ก็เริ่มที่จะออกอาวุธหนักๆแล้วครับทางฉัตรเพชรขออภัยครับทางเด่นนภาครับเดินหนึ่งสองหนึ่งสอง เนี่ยพยายามตัดลำตัวอ่าวครับมีต่อยลำตัวมีสะดุ้งครับโอ้โห แหมทางอีวานคีพยายามหนึ่งสองสามคืนมา
ต้องรัดกุมให้ดีนะครับหมัดสปีดนี่ใช้ได้ครับอีวาน
ใช่ครับเขาประสบการณ์เยอะกว่าต่อยแคบๆเนี่ยครับ ทางเด่นนภาจะออกหมัดกว้างไปนิดนึง
มีลูกตบด้วยนะครับทางด้านของหมัดอีวาน
ครับ
เพราะฉะนั้นขวาต้องทัดไว้สูงๆนะครับ
อืม
ขมับทัดดอกไม้กกหูต้นคอนี่แม่จุดศูนย์รวมประสาททั้งนั้นครับตอนเอาครับหนึ่งสองเจาะเข้าแล้ว
อ่าครับเนี่ยครับต้องงัดขึ้นไปครับ เพราะว่าทางอีวานคีนี่ก้มต่ำด้วย
ยืนปลายเท้าเหยียบปลายเท้าศีรษะชนกับศีรษะแล้วนะครับคู่นี้
ครับ
ซ้ายกับขวาต้องชิงกันออกอาวุธครับ ดรอนันต์เมฆสวรรค์นะครับผู้ชี้ขาด ดูใกล้ๆเลยครับไม่ให้ศีรษะได้โขกได้ชนกัน
พยายามจะไล่ต่อยครับทางเด่นนภาแต่ว่ายังไม่แม่นเท่าที่ควรครับ ต้องค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆครับเด่นนภาอย่าเพิ่งใจร้อน
โอ้สี่หมัดห้าหมัดไม่โดนเลยครับดูสายตาครับคุณสุเดช
ไม่โดนนะ ต้องค่อยๆไล่ครับไปใจร้อนต่อยนี่เปลืองแรงโดยใช่เหตุ เนี่ยก็ต้องเคาะๆเบาๆไปก่อนครับแล้วค่อยๆหาจังหวะ
โอ้โหดูครับจังหวะสองดึงโชว์สายตาครับ นักสู้จาก
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียรายนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ทุบตัดจังหวะไปเรื่อยนะครับ ด้านล่างมีเจ้ามะครับเด่นเก้าแสน
ครับ ตอนนี้ก็มาเป็นทีมเทรนเนอร์ของ Galaxy ครับเต็มตัวแล้วครับเด่นเก้าแสนอดีตแชมป์โลกฟลายเวท ดับเบิลยู บี เอ เอาละครับตัดแหมจังหวะขึ้นบนของอีวานคีนี่ทำได้ดีครับ เด่นนภาดูยังใจร้อนไปนิดหนึ่งครับเอาละครับหมดยกก่อน
กลับมาดูภาพช้านะครับผลงานของฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงครับ ไอ้แทททูครับ จิ้มลำตัวจิ้มโอ้โหดูบรรยากาศครับ น้องๆจากสตรีมหาพฤกษารามครับเชียร์สุดใจขาดดิ้นเลยนะครับ ผลงานครั้งต่อไปของกาแล็กซี่นะครับไปดูผลงานของเจ้าขาวครับ ธีรชัยศิษย์หมอเสงครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยอดมวยสถานโลกวันหมอเสงแปดกรกฎาคมครับ ไปเจอกันที่นั่นครับแถวแถวจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับมา ชมกันต่อครับทางเด่นนภา อ่าครับพยายามจะเน้นตัดลำตัวมากขึ้นครับยกที่แล้วนี่แหมดูใจร้อนไม่นิดนึงครับต้องค่อยๆขยับเข้าหาครับ อ่าครับเน้นตัดลำตัวแบบนี้โอเคครับเป้าใหญ่ไว้ก่อน อ่าครับล้วงลำตัวไปสี่ห้าหมัดนี่ทางอีวานคีเริ่มจะแหมแผ่วเห็นเลยเหมือนกัน
ย่อแล้วยกต้องระวังครับศีรษะของอีวาน ย่อแล้วยกนี่กลายเป็นหมัดนำได้นะครับ
อุ้ยแหมเขาก็มีอัปเปอร์คัตขึ้นมาครับ เด่นนภาครับต้องบล็อกดีๆครับระวังไว้ด้วย
แม่ดูศีรษะครับคุณ
นี่ครับเขาหัวดันมาก่อนหมัดอีกครับ
สู้เด็ก <laughs> กลายเป็นหมัดที่สามโมงนำมาก่อนนะครับ
ใช่ครับหัวนี่ดันมาเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ศึกยูโรนะครับ ดูได้ทางช่องสามครับทั้งสามช่องเลยครับดูดีๆแล้วเผลอๆได้รถมูลค่าเกือบหนึ่งล้านบาทอีกต่างหาก
อู้นี่ครับจังหวะเราต่อยพลาดนี่เขาก็รอสวนนะครับทางอีวานคี
กลายเป็นคู่สนุกเลยนะครับ แม่อึดอัดเหมือนกันนะครับทางด้านของเด่นนภา
หัวมาก่อนเลยนะครับทางคีนี่
ยืนกันใกล้ๆเลยนะครับน้องทีพี่ทีแล้วครับไม่มีใครกลัวใครครับเราได้สดเขาได้เก๋าเกมครับเอาละครับ
ใช่ครับ ต้องระวังศีรษะ
ซ้ายหน้าต้องเยอะแล้วนะครับทางด้านของเด่นนภาจะเล่นหมัดหลังทีเดียวเอาทีเดียวอยู่นี่ไม่ได้ครับ
นี่ก็
พอคู่ต่อสู้นี่ดึงแล้วหลุดหมด
ครับพยายามจะเนี่ยครับเน้นตัดลำตัวไปก่อนครับเด่นนภา
เรียนย้ำนะครับแฟนๆของธีรชัยศิษย์หมอเสงนะครับวันที่แปดครับแถวแถวตลาดสนามแดง ที่จังหวัดสมุทรปราการครับโอ้ย
โอ้ยโดนขวาครับ แม่สะอึกเหมือนกันครับทางเด่นนภา
เอาครับตัดลำตัวคืน เจาะยังไม่เข้านะครับเอาครับงัดเข้าสวยครับตบขวาอีกทีหนึ่ง
แม่ยกนี้นี่เขายืนใกล้เลยนะครับอีวานคีทำให้เด่นนภานี่ค่อนข้างที่จะออกหมัดลำบากเหมือนกัน
โอ
โอ้โหแห้มมี
เห็นชัดเจนครับ
กระแทกงัดขึ้น
มีจังหวะขวิดเลยนะครับแม
กรรม่การนันไม่สวรรค์เตือนเลยนะครับ
ดูครับ โอ้โห
ตั้งใจนะครับศีรษะดันขึ้นมา
อันตรายนะครับอย่างนี้เข้าหางคิ้วเข้าโหนกคิ้วเข้าดั้งจมูกนี่มึนงงได้ครับ
จะแตกเอานะครับศีรษะกระแทกแรงอ่าครับตัดลำตัวแก้ไปก็หมดยกก่อนครับ
แม่โมโหเลย กลับมาดูภาพช้านะครับผลงานของฉัตรเพชรครับยกนี้ดีขึ้นเลยนะครับดูจังหวะปิดของอีวานครับ ดูให้ดีครับนี่ครับหัวนำโอ้โหลูกนี้ชัดเจนเลยครับ แม่มาจากสงขลาหรือเปล่าครับหัวชน เอฟ ซี ครับ เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับขอบคุณคุณอนันต์เดชอนันตชาติครับสยามโยโกะทวินสเปเชียลคุณณรงค์ว่องประเสริฐการหูฉลามหัวเส้นคงเยาวราชคุณมานพนะครับไทยเฮารังนกไทยเชียงใหม่เปิดสาขาย่อยย่อยแล้วนะครับที่สามเหลี่ยมทองคำตรงข้ามตมศพลวกนะครับริมแม่น้ำโขงวันแมนคอฟฟี่ครับลุ้นกันต่อครับคุณสุเดชครับ
ครับผมมายกที่สี่ครับเด่นนภาก็ไปยังเดินไล่อยู่ครับแต่ว่านี่ครับดูศีรษะของทางอีวานคีครับคอยที่จะงัดขึ้นมาตลอดครับต้องระวังเหมือนกันครับจังหวะศีรษะกระแทกนี่แตกเอาง่ายๆเหมือนกัน เนี่ยครับก้มต่ำแล้วก็มีศีรษะนำขึ้นมาครับ
ครับ
ทำให้เด่นนภานี่ชกลำบากเหมือนกันครับเจอมวย
แฟนๆของธีรชัยสิทธิ์หมอเสงนะครับเจอกันวันที่แปดกรกฎาคมครับ เวทีมวยชั่วคราวศูนย์หมอเสงสาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับติดตามกันได้ครับผลงานของเจ้าขาวธีรชัย นักชกไทยที่มีน้ำหนักเยอะๆหนึ่งเดียวที่แฟนๆคลับเยอะจริงๆครับคุณสุเดช
ครับแล้วก็เป็นรองเบอร์สี่แล้วนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ ครับสำหรับทางธีรชัยสิทธิ์หมอเสง
นายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์จากเสือสิบเอ็ดตัวคุณอมรินทร์พรประธานจากยาดมเชงเชงยังรอสนับสนุนอยู่นะครับรวมถึงเฟื่องทองสระบุรีจะมอบรางวัลพิเศษให้โอ้ดูครับสายตาสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โห ก้ม พอก้มต่ำนี่เราต่อยไม่ถูกครับเด่นนภา
แม่ต่อยฉลับเลยครับศีรษะปลิ้นไปปลิ้นมาครับ
นี่ครับ พอได้จังหวะแกฉากออกข้างแล้วครับทางอีวานคี ประสบการณ์เยอะกว่าครับ
กินยากครับคุณสุเดชภาษามวย
อืม
เคี้ยวแกยากครับดูครับ
แกไปอยู่ในมุมที่ต่อยลำบากด้วยครับและเด่นนภาประสบการณ์ยังน้อยด้วย
เอียงสี่สิบห้าองศาอ้าวอ้าวอ้าวต้องระวังครับ
โอ้ เนี่ยครับ แล้วมีฮุกขึ้นมาแบบนี้ครับ
ดูครับแม่ โอ้โหถ้าเป็นมวยที่ตั้งศอกเก่งๆนี่โอ้
โอ้หนึ่งสองสามไปเลยครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อครับช็อกไปเลยครับ โอ้ สาวๆตกใจเลยครับ
ไม่นับเลยครับ
โอ
น็อกไปเลยครับยกที่สี่ครับเด่นนภา
้ ฉายเป็นชุดครับ อ่าครับอย่างนี้รับรางวัลพิเศษแน่ครับเสือสิบเอ็ดตัวยาดมเชมเชมครับต้องควักแล้วล่ะครับ อ่าพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับพักครู่เดียว อ่ะดูผลงานของฉัตรเพชรก่อนนะครับแม่กำลังสนุกเลยครับแล้วดูครับเกิดอะไรขึ้นครับฉายเป็นชุดครับเปี้ยงเข้าไปครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้ยสามสี่เม็ดหลังนี่เข้ากระโดงคางทั้งนั้นเลยครับ เรียบร้อยครับน็อกอีกคู่หนึ่งครับ สองคู่ก่อนนั้นยกสามครับคู่นี้ยกสี่ ดูครับตบขวาครับ และดูครับแย่แย่พอได้จังหวะครับหมุนหาเรดาร์หมุนมาเจอหมัดขวาพอดีครับซ้ายทิ่มเข้าไปสองเม็ดโอ้โหกลิ้งโคโลเลยครับ ดรอนันต์เมฆสวรรค์นับแค่สี่ครับแล้วก็จบลงยกสี่ ไปพบกับคุณสมิงขาวบนเวทีครับบรรยากาศกำลังร้อนระอุเลยครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นว่าเด่นนภานะครับตาใบห่อเป็นผู้ชนะยกสี่แม่วันนี้ ต่อยในใต้แสงจันทร์เลยนี่เนี่ยครับวันนี้ต้องยอมรับดีมากเลย